สอนทำนายหน้า TikTok คลิปเดียวจบ ฟังเสร็จลองไปทำตามได้เงินทันที ถ้าเกิดท่านพยายามมากพอ ลองมาฟังคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะสอนการทำนายหน้า TikTok เอาแบบสรุปสรุปไปเลยนะ ว่าต้องมีอะไรบ้างต้องทำยังไงอ่าภายใน ห้า นาทีแรก แล้วผมก็จะขยายความ อันที่หนึ่งครับ แอป มีต้องมีแอป TikTok อ่าแอป TikTok ไว้ทำไมก็ทำในหน้า TikTok คุณก็ต้องโพสต์วิดีโอ ก็ต้องลงวิดีโอในแอป TikTok ถูกปะอ่าอันที่สองครับ TikTok Seller อ่า TikTok Seller ทำไมเอาไว้ให้ TikTok ติดตะกร้าได้ โดยปกติอ่ะ TikTok คุณจะติดตะกร้าได้แบบ Affiliate นะ คุณต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน เออ แต่แน่นอน ทุกวันนี้ผู้ติดตามผม สามสิบ คน แต่ผมติดตะกร้าได้เพราะว่าเรามี TikTok Seller อ่าก็คือลงแอป TikTok เพื่อเพื่อไว้อัพวิดีโอ TikTok Seller เพื่อเอาไว้เปิดร้าน แต่จริงๆเราไม่ต้องเปิด เอาไว้ปลดล็อกไง เหมือนเหมือนมันเป็นเงื่อนไขไง เงื่อนไขคุณจะติดตะกร้าทำนายหน้าได้ คุณต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน หรือสูตรลัดโดยการไปเปิดร้าน เออ เปิดร้านแต่ไม่ต้องขายของอ่ะ เออ แค่ตั้ง แค่โหลดแอปมาแล้วก็เชื่อมกับ TikTok TikTok คุณก็จะปลดล็อกตะกร้าได้แล้ว นี่เห็นไหมวิธีการทำเนี่ย อันแรกอ่ะไปโหลดสองแอปนี้มา อ่า ยืนยันตรงยืนยันตัวถ่ายเลขบงเลขบัตร อ่า แล้วก็อย่าลืมวางแผนภาษีด้วย อ่า การวางแผนภาษีก็ลองดูในคลิปในช่องของผม ผมเคยพูดไปแล้ว เออ อ่า ต่อไป พอเรามีแอป TikTok มี TikTok Seller แล้ว อ่า เราก็อัพคลิป อ่า เอาสูตรอัพคลิปของผมก่อน คือผมก็ไม่ได้ฉลาดหรอก หน้าผมโง่ สูตรอัพคลิปของผมที่ผมไปก๊อปก๊อปเข้ามานะ ที่เห็นแล้วมันเออเออสูตรนี้มันใช้ได้ ก็คือแรกๆอัพสิบคลิป แรกๆอ่ะอาทิตย์แรกหรือสิบห้าวันแรกอัพสิบคลิป แต่จริงๆผมก็ไม่อัพไม่ถึงหรอก เออวันแรกฮะเดี๋ยวผมจะเล่าของผมให้ฟัง ผมอัพสิบคลิป อ่า แล้วก็มาเหลือห้าเหลือเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่คุณไม่จำเป็นต้องอัพสิบก็ได้นะ มันมีหลายสูตรมาก เออ บางคนก็บอกว่าอัพวันละสองคลิป อัพวันละคลิป แต่ขอให้มันทุกวัน เออ ตอนแรกอ่ะผมก็ดูไปดูสูตรนึงมา เขาบอกให้อัพวันละสิบคลิปไปสองอาทิตย์ หลังจากนั้นก็อัพวันละสองคลิป เออ ก็พูดง่ายพูดง่ายๆก็คืออัพวันละสิบคลิปไปสิบสี่วันก็จะได้ร้อยสี่สิบคลิป แล้วก็จะอัพ แล้วก็อัพวันละสองคลิป อ่า แต่อีกคนนึงก็บอกว่าอัพแค่วันละสองคลิปไม่ต้องทำอะไรมาก เออ แต่ผมเชื่อไอ้สูตรหลังอะได้อยู่นะ ไอ้อัพวันละสิบคลิปไม่ผิดหรอก แต่เขาแบบเขาอัพยิ่งคุณอัพเยอะโอกาสติดมันก็ยิ่งเยอะ เออ คือถ้าเกิดคุณอยากติดเร็วอะคุณอัพเยอะๆ แต่คุณต้องอัพอย่างแบบว่ามีสติ เออ TikTok เนี่ยผมบอกได้เลยผมทำแรกๆผมทำจริงจัง ผมทำจริงจังแบบคิดมากไปอ่ะ เออ หลายคนทำ TikTok ไม่ประสบความสำเร็จคุณฟังคำนี้เลยนะ เพราะว่าคิดมากไป เหมือนผมตอนแรกอ่ะ ผมคิดมากไปว่าแบบกูต้อง present นี้ present โน้นอะไรอย่างเงี้ย เออ คือ TikTok มันเป็นอะไรที่ไม่อย่าคิดเยอะ อย่าคิดเยอะทำสบายสบายเออสำหรับผมอะ TikTok มันเป็นแบบ วันหนึ่งสละเวลามาสักเนี่ยสมมติวันหนึ่งทำห้าคลิปช่วงนี้ก็ทำประมาณ สามถึงห้า คลิปวันหนึ่งก็สละเวลามาสักห้านาทีเออคือคลิปนึงน่ะผมจะถ่ายประมาณหนึ่งนาทีคือมันเป็นอะไรที่แบบโคตรง่ายอ่ะเออเข้าใจปะมันเป็นเวลาที่แบบบางครั้งคิดอะไรไม่ออกถ่าย TikTok เล่นดีกว่าเอาสินค้านี้มาถ่ายโอ้โหอันนี้มันดีมากเลยอย่างเงี้ยแค่นาทีเดียวไม่ตรงไม่ตัดต่ออะไรทั้งสิ้นบางคนบอกต้องใส่เอฟเฟกต์เสียงต้องใส่อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องใส่ตรงตรงดนตรีมันไม่ต้องใส่คือโพสต์หนึ่งนาทีอัพ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ่ายหนึ่งนาทีแล้วก็อัพลงไปเลยเอออัพลงไปเลยเนี่ยผมทำอย่างเงี้ยทุกวันเนี้ยทุกวันนี้ผมอัพประมาณวันละไม่เกินห้าคลิปเออสามถึงห้าคลิปบางวันก็อัพแค่คลิปเดียวด้วยอืม อ่ะอันที่หนึ่งนะคุณอัพไปเรื่อยๆที่ เอ ไอ มันนำส่งเองจริงๆเพราะว่าผมสังเกตนะผมอัพไปเรื่อยๆปุ๊บคลิปไอ้แบบที่เคยอัพก่อนๆอ่ะมันก็มีคนมากดถูกใจกดไลค์มาคนมาดูเออแสดงว่าเอ้ย เอ ไอ มันก็นำส่งเรื่อยๆตอนแรกอ่ะเราไม่สม่ำเสมอเออตอนแรกที่ผมไม่ทำ TikTok นะเพราะว่าผมทำวันหนึ่ง อัพคลิปหนึ่งแล้วก็หายไปหนึ่งเดือนแล้วก็กลับมาอัพอะไรอย่างเงี้ย เอ ไอ มันมองว่าแบบไอ้นี่แบบกระจอก ไม่ทำจริงอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ถ้าเกิดเราอัพเล่นๆนะทุกวันนี้ TikTok อ่ะผมเป็นอะไรที่อัพเล่นๆแพลตฟอร์มอื่นผมทำจริงจังทำหวังผล TikTok อัพเล่นๆเออแต่มันก็เออมันได้มันได้ตังค์เออมันได้ตังค์จริง อัพเล่นๆอ่ะมาดูสินค้า สินค้าใน TikTok อ่ะ คุณเข้าใจคำว่าแมสไหมแมสที่ใส่หน้ากากไม่ใช่ สินค้าใน TikTok อ่ะคุณพยายามอัพอย่าให้มันคิดมาก คุณต้องเข้าใจว่า TikTok มันเป็นวิดีโอสั้น คุณคุณลืมคุณล้างสมองเลย brain อะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ brain อะไรสักอย่างอ่ะเออคุณล้างสมองไปได้เลย TikTok มันเป็นสินค้าสั้นอะไรที่คุณเคยขายคุณไม่ต้องขาย อย่างผมน่ะตอนแรกอ่ะผมทำ TikTok ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าเรายึดติดอาชีพเดิมเหมือนสมัยที่ยิง ad น่ะเออยิง ad ผมก็บอกว่าคนเรายึดชอบยึดติดอาชีพเดิมเอามาทำแพลตฟอร์มอื่นเจ๊งมึงเจ๊งแน่นอน TikTok อ่ะตอนแรกผมยิง ผมทำคลิปโซลาร์เซลล์ ทำ ทั้ง คือคลิปที่ทำสั้นคนมันก็ดูแล้วมันก็ถูกใจมันก็ไม่ซื้อไอคลิปที่ทำยาวอย่างรับทรงรับซ่อม คนมันก็จะถามว่าซ่อมที่ไหนจะเอาไปซ่อมพอค่าซ่อมแพงแม่งก็ไม่ซ่อมเออเห็นปะบาง TikTok อ่ะมันเป็นของคนแบบ คุณอย่าไปทำอะไรมันคิดเยอะอ่ะเออ ยิ่งยิ่งสร้างตัวตน มันต้องระยะยาวหรือคุณต้องมีคอนเทนต์เออคือมันทำได้หลายแนวแนวที่ดีที่สุดคือรีวิวของใช้ในบ้าน คุณจิบอะไรมาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตอนไข่ผมแตกครั้งแรกแน่ไข่แตกคือไม่ได้โดนเตะไข่นะหมายถึง TikTok ออกครั้งแรกตอนแรก ไม่ยึดติดอาชีพตอนแรกผมยึดติดอาชีพเดิมมาแหละ ไฟโซลาร์เซลล์ไฟติดผนัง เอามาถ่ายรีวงรีวิวถ่ายโอ้โหมันสวยมากเพราะบางครั้งอะเราไปเห็นไอ้พวก TikToker อะโอ้โหไอ้คลิปไฟติดผนัง คนดูสองล้านอะไรอย่างเงี้ยเออบางครั้งอะคนดูเยอะมันมียิง ad เออคือ TikTok เว้ยมันดูได้นะเว้ยว่าใครยิง ad คือบางครั้งอะ บางครั้งอะวิวมันสองล้านแต่เขายิง ad ก็มีเออบางครั้งเห็นโอ้บางครั้งนะผมเห็นคลิปโอ้โหคลิปนี้ คนดูเยอะว่ะสักพักเห็นมันขึ้น ad เออเห็นมันขึ้น ad เออแล้วมันเลือก ad ได้ด้วยนะว่า ad จะให้ขึ้นหน้า feed วิดีโอหรือในขึ้นใน Market Page เออบางคนมันไม่ขึ้น feed วิดีโอไงมันไปขึ้นใน Market Page ใน Market Page ถ้ายิง ad แล้วมันจะขึ้น A กับ D ตัวเล็กๆตรงมุมซ้ายมือนี่เห็นไหม TikTok เนี่ย บางครั้งอ่ะเราเราเราชอบไป หนึ่งชอบไปดูคนอื่นมากเกินไป อย่างโอ้โหคนนั้นเขาทำ คนนั้นเขาทำไอ้นี่ติดจะไปทำมั่ง ผมก็เป็นผมก็เป็น คุณล้างสมอง ล้างสมอง คุณทำอะไรก็ได้ที่ที่อยากทำ คุณอย่าไปเปรียบเทียบกับใครอ่ะ จุดหมายของ TikTok คือ คุณทำไปเรื่อยๆแต่แต่อย่าแต่อย่าซ้ำคุณเกินไปนะ TikTok อ่ะบางคน บางคนไปเอาจานมงจานหมุนเดี๋ยวแม่งก็โดนแบนคุณไม่โดนแบนวันนี้วันหน้าก็โดนแบนแล้วคุณไม่เสียดายหรอเออผมจะเตือนไว้นะคือคือคุณจะมงจะหมุนอะไรก็เรื่องของคุณหรอกมันไม่ได้ไปหมุนบนหัวผมแต่ เขาเรียกว่าอะไรนะ คุณทำทั้งทีคุณทำให้มันดีๆให้มันเป็นสายขาวสะอาด ขาวจั๊วะเหมือนเสื้อนักศึกษากระโปรงทรงเออะไรอย่างเงี้ยเออคุณไม่ทำเป็นอย่างนั้นไปเลยทำไมต้องแต่ทำแบบบางคน โดนแบนจนท้อกูมึงทำผิดกฎนะเออ TikTok เนี่ยผมทำสายขาวจั๊วคอนเทนต์คอนเทนต์เนี่ยอย่าคิด reuse เออที่ผมไม่มีการตัดต่อผมกลัวลืมไงว่าแบบเอ้ยเอาคอนเทนต์นั้นมา reuse มันเป็นกฎค่อนข้างแบบว่าอันนั้นเลยนะไม่ได้แค่ TikTok เองหรอกแพลตฟอร์มอื่นก็เหมือนกันคอนเทนต์ห้าม reuse ก็คือคุณถ่ายเอา footage footage ก็คือเอาคลิปนู่นมาต่อเอามาตัดใหม่อะไรอย่างเงี้ย เอ ไอ ไม่จับเออ เอ ไอ ไม่จับ คอนเทนต์ไหลอย่าไหล เอามาดูกฎของ TikTok ก่อนอันที่หนึ่งจานมงจานหมุนนะเอ้ยคนนั้นเขายังทำเลยเขาไม่เห็นแบนเอามันก็เนี่ย กฎของ TikTok ของผมนะกฎการทำไม่ได้กฎของ TikTok กฎการทำหนึ่งอย่ามองคนอื่น เออกฎของ TikTok ก็คือ จานมงจานหมุนมันผิดเออไลฟ์มันผิดไม่เชื่อมันก็ไลฟ์ดิเดี๋ยวมันก็โดนแบนเอออันที่หนึ่งกฎกฎเนี่ยกฎกฎกฎของผมอันที่หนึ่งคุณทำคุณอย่าไปมองคนอื่นบางครั้งเราชอบเอาตัวคนอื่นไปเป็นบรรทัดฐานเออเอาแบบโอ้คนนั้นเขาทำวันละสิบคลิปก็เรื่องของเขาดิกูอยากทำแค่เนี้ยเออ เนี่ย TikTok TikTok มันเป็นประมาณเนี้ย คืออันที่หนึ่งคุณอย่าเอาตัวอื่นคนอื่นมาเป็นมาตรฐานอันที่สองคุณอย่าคิดมาก ต้องมาทงมาถ่ายต้องมาถ่ายต้องมาตัดต่อใส่อะไรอย่างเงี้ย ผมใช้กล้องมือถือถ่ายทำไมกล้องมือถือถ่ายถ่ายเสร็จกดอัพใส่เสร็จพิมพ์ข้อคงข้อความกดอัพเอออันที่หนึ่งอย่าเอาตัวอื่นคนอื่นมาเป็นมาตรฐานสองอย่าคิดมากสามทำให้รวดเร็ว TikTok มันจะไม่เหมือนแพลตฟอร์มอื่นคุณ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 ถ่ายไปเถอะถ่ายให้มันเยอะๆอ่ะเออเข้าใจป่ะถ่ายให้มันเยอะๆมันมันไม่มีหรอกนะว่าแบบตัดต่อดีแล้วแบบ เอ ไอ มันจะนำส่งอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้น TikTok กับบางครั้งกล้องสั่น <laughs> เอ ไอ มันนำส่งเลยเอออ่ะสามข้อนะ TikTok ก็คือหนึ่งอย่าเอาคนอื่นมาเป็นบรรทัดฐานสองอย่าอย่าอะไรนะ ปวดหัวง่วงนอนเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> อย่า อย่า ลืมไปแล้วเนี่ยเออนะมันมันตีสี่แล้วว่ะ ตีสี่ตีห้าแล้วว่ะเออ เนี่ยแบบจะทำงานต่อ เนี่ยอันที่หนึ่งอย่า อย่าเอาคนอื่นเป็นบรรทัดฐานอันที่สอง อย่า อะไรวะ อย่าคิดมากเอออย่าคิดมากอันที่สามทำให้เร็วที่สุดเออเออจำได้แล้วจำได้แล้วทำให้เร็วที่สุดก็คือถ่ายอัพถ่ายอัพคลิปประมาณไม่เกินหนึ่งนาทีก็ติดถ่ายเพิ่มสามสิบวงสามสิบวิได้หมดแหละเออเพราะคนมันดูไม่เกินกันสิบวิหรอกโดยส่วนเฉลี่ยส่วนมากอ่ะเออฉะนั้นนะยิ่งคุณถ่ายเยอะโอกาสติดก็เยอะฮ่าเห็นปะแล้ว อีกหนึ่งเนี่ยทำแค่เนี้ย แล้วก็ไม่ต้องไปกลัวคลิปมงคลิป mass อะไรผมกล้าพูดนะผมทำ TikTok มาประมาณครึ่งเดือนเออทำประมาณครึ่งเดือนมาสอนคนอื่นเก่งไปละ คลิปผมยังไม่เคย mass เป็นหลักหมื่นเลย เออไอ้ที่หลักหมื่นนั่นคือยิง ad แล้วก็ขายมันก็ไม่ค่อยได้อะไรหรอก คลิปที่ออร์แกนิกนะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน แต่ก็ขายได้เรื่อยๆ คลิปมันจะขายได้อะสามร้อยมันก็ขาย เอ ไอ TikTok นะ มันจะลองนำส่งสักประมาณสามร้อยเออสำหรับของผมนะมันจะนำส่งมันจะนำส่งสักสิบก่อนเออ คือถ้าเกิดมันไม่นำส่งอ่ะคือ เอ ไอ มันงง อันนี้ผมผมผมพอจะรู้แล้ว เอ ไอ ไม่นำส่งมันงง งงเพราะว่าไม่มีเสียงพูดเออผมลองถ่ายหมายแล้วก็แบบไม่มีเสียงพูด เอ ไอ มันก็งงเออการที่เราพูดไปอ่ะ มันจะไปถอด เอ ไอ มันจะรู้ได้ไงว่าเราทำเราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะ หนึ่งเสียงเราพูดมันจะไปถอดคลิปเสียงว่าเราพูดเกี่ยวกับอะไรไปจับใจความแล้วก็ไปหาเรื่องที่เกี่ยวข้องอันที่สองแคปมาจากรูปภาพต่อให้เรา ต่อให้เราไม่พูด แคปชั่นไม่ต้องมีสามีก็เช่นกัน เอ ไอ มันก็รู้แต่มันช้าอันนี้ผมพิสูจน์และผมลองและลองแบบไม่ต้องพูดอะไรถ่ายหมา กว่ามันจะนำส่งประมาณสามวันเออกว่ามันจะรู้เป็นหมามันก็นำส่งได้ประมาณ สองสามร้อย วิวเออแต่แล้วแต่อีกคลิปนึง ถ่ายแสงชัดเจนคำพูดชัดเจนแคปชั่นชัดเจนใส่แฮชแท็กชัดเจนมันจะนำส่งแบบดีมากเลยนี่เห็นไหม TikTok เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มที่ ที่แบบไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะเออคือมันคุณควรจะแบบ เขาเรียกว่านะ ควรจะหา ควรใครที่มองการหารายได้เสริมมาผมมองว่าควรไม่ควรพลาดนะวันหนึ่งคุณทำแค่ห้านาทีแล้วแบบเผื่อพลิกชีวิตนะเออแต่คุณอย่าไปจริงจังมากถ้าคุณจริงจังมากคุณจะหมกมุ่นพอคุณจะหมกมุ่นคุณจะคิดอะไรไม่ออก เออ TikTok อ่ะมันเป็นอะไรที่แบบฟรีสไตล์ไม่ได้ก็ช่างมันเออเห็นยอดวิวสามร้อยวิวแม่งก็สบายใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำทำไปผมเชื่อนะเชื่อลึกๆแต่ก็ไม่ได้คาดหวังจะได้ไม่ต้องผิดหวังคือทำทำไปเดี๋ยวมันก็ปังเอออันวันนี้ช่วงเนี้ยก็ขายได้เออเริ่มขายได้แล้ว แรกๆอ่ะยอมรับเลยว่ายิง ad ยิง ad ขายสินค้าตัวเองด้วยแล้วก็อะไรด้วยหลังๆค่า ad หมดมาประมาณตั้งแต่วันที่สิบห้าแล้ว ค่า ad หมดมานานพอสมควร แต่ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้จ่ายค่า ad เลยเออยิงวันละยิงสี่ร้อยเติมไปเพราะว่า ผมมองว่ายิง ad นะ <laughs> ยิง ad มันเหมาะสำหรับสร้างแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่าแล้ว margin มันเป็นระยะยาวอ่ะเออคือถ้าเกิดมีตังก็ยิงทิ้งเล่นก็ได้นะแต่ affiliate ยิง ad ก็ไม่ค่อยคุ้มอ่ะเพราะว่ายิงไปใช่ปะ คือยิง ad อะสินค้ามันอยู่กับเรา สินค้ามันอยู่กับเราตะกร้ามันไม่ปิดคุณยิงไปเถอะ แต่ถ้าเกิดคุณทำนายหน้าแล้วคุณยิง ad นะวันดีคืนดีไอ้ร้านเนี่ยมันปิดตะกร้ามันของมงของหมดแล้วคลิปที่คุณเลี้ยงไว้อ่ะเออคลิปที่คุณเลี้ยงให้มันวิวมันเยอะๆมันอาจจะแบบ สูญเสีย สูญเสียไปฟรีๆอาจจะได้ยอดวิวแต่ไม่ได้หาอะไรเลยเออเนี่ยเห็นไหม ง่ายที่สุดคือขายพวกของใช้ในบ้านอ่ะที่ใครเห็นก็เอ้ย ลองซื้อมาสักหน่อยคือต้องบอกอย่างนี้ว่า TikTok อ่ะ มันจะมีคูปองส่วนลดมันจะมีคูปองส่วนลด ไม่เกินซื้อเกินสองร้อยแล้วมันจะได้คูปองลดค่าส่งเออคุณผมฝากคุณไปทำโจทย์นะอะไรก็ได้ที่มันแบบสองร้อยแทนที่จะไปซื้อในห้างมาซื้อใน TikTok แทนแล้วได้ส่งฟรีส่งถึงหน้าบ้านเนี่ยคุณทำได้หมดเออ น้ำยาล้างจงล้างจานอะไรอย่างเงี้ย แบบ มันทำได้หมดอ่ะเออมันทำได้หมดน้ำยาล้างจานน้ำยาซักพงซักผ้าถูผ้าขู่ลิ้วกางเกงนงกางเกงในเสื้อในชุดชั้นในชุดนักศึกษากระโปรงทรงเอถุงน่องตะข่ายอะไรอย่างเงี้ยคุณสามารถขายได้หมดใน TikTok Shop ในการเป็น Affiliate เออเนี่ยเห็นปะมันเป็นอะไรที่แบบโอเคอ่ะเออเป็นอะไรที่แบบโอเคแต่สินค้าอะไรที่ใช้ความคิดคุณก็ไปแพลตฟอร์มอื่นเออเนี่ย ก็เห็นว่าคลิปนี้สรุปง่ายๆเลยนะขี้เกียจพูดแล้วตอนแรกว่าจะพูดนานกว่านี้เหนื่อย คือแบบถ้าเกิดคลิปนี้ไม่ mass ก็ไม่พูดต่อแล้วเหนื่อยคนแบบคนแบบไม่ค่อยมาคอมเมนต์ขอบคุณครับขอบคุณครับแบบรู้สึกท้อใจอ่ะ ก็ถอนฟรีท้อใจ เนี่ย การทำ TikTok ตอบนะการการการทำ TikTok Shop นะครับก็อันที่หนึ่งคุณต้องมีแอป TikTok TikTok Seller แล้วคุณก็ อะไรในบ้านก็ลงไปเถอะนาทีนึงถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเกิดคุณคิดไม่ออกครับ เร็วๆนี้ผมมีหนังสือเนี่ยเดี๋ยวจะไปทำหนังสือต่อ หนังสือ TikTok คู่มือการทำ TikTok จากศูนย์อ่ะคุณจะได้เห็นเลยว่าผมคิดยังไงคุณไปมองไอ้พวกที่ปังแล้วมันปังไปแล้วไงเข้าใจปะทำไมคุณต้องซื้อหนังสือ เพราะว่าคุณไปมองไอ้พวกที่ปังแล้วมันปังไปแล้วไง ของผมทำไอ้พวกที่ปังแล้วบางครั้งมันก็ทำโดยไม่ได้ทำไปแบบทำแบบ เน้นเน้นอันนั้นนะไม่ได้คิดอะไรของผมนะผมเก็บข้อมูลทุกวันเก็บข้อมูลทุกวันเออเก็บข้อมูลทุกวันเพื่อที่จะเอามาเขียนหนังสือเออเห็นไหม ผมทำเนี่ยผมไม่ได้หวังค่านายหน้า <laughs> ผมทำเพื่อจะเอาข้อมูลมาเขียนหนังสือแล้วมันก็ขายได้เออเห็นปะ เออมันก็ขายก็ขายไปเรื่อยๆเออไม่ต้องคิดอะไรมากเน้นยอดขายหนังสือเอาหนังสือคู่มือ TikTok เออบางคนบอกเฮ้ยผมเพิ่งทำแล้วมันจะแบบนั้นอย่าลืมครับผมผมเพิ่งทำ TikTok แต่ผมมีประสบการณ์การขายของออนไลน์การทำคอนเทนต์การ Presentation เรียกได้ว่าเป็น God of Content แห่งวงการตลาดออนไลน์ก็ได้เออแบบแต่คนก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกเออ เจอหน้าจริงแล้วแบบจะแบบเอ๊ะเอ๊ะคนนี้เหรอพอใส่ฟิลเตอร์บางคนบอกว่าทำไมต้องทำบีบหน้าคือหน้าจริงมันมันใหญ่ไงเอออยากอยากหน้าเรียว V-shape อะไรอย่างเงี้ยหากคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยอ่าประมาณนี้ครับ TikTok Shop ว่าคุณก็ทำไปเถอะถ่ายๆไป อี พี หน้าเดี๋ยว อาจจะมีอีกเออถ้าคนเยอะ เออวันนี้แหละง่วงนอนแล้วไปทำหนังสือต่อเออหนังสือถ้าเกิดหนังสือมาเดี๋ยวจะออกบ่อยมาขายหนังสือ คลิปนี้ไว้เท่านี้สวัสดี